หลายๆท่านตั้งคำถามว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซิกเนเจอร์ นะครับ ท่านลองตั้งคำถามดูนะครับว่าท่านต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงมากๆนะครับ เทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์เคาน์เตอร์แบรนด์ดังๆ ราคาหลายหมื่น แต่ในราคาที่ท่านสามารถจ่ายได้แบบสบายกระเป๋าหรือเปล่านะครับ อันนั้นคือข้อที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือท่านอยากจะมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงนะครับ สัมผัสได้ถึงผลลัพธ์ที่ชัดเจนในเวลาอันรวดเร็วหรือเปล่านะครับ เพียงคืนแรกที่ใช้นะครับ จะรู้สึกถึงความแตกต่างและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ อันนั้นคือข้อที่สองนะครับ อันที่สามนะครับ ท่านต้องการผลิตภัณฑ์ที่ใช้ขั้นตอนน้อยๆนะครับ ไม่ต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าสามข้อนี้ท่านตอบว่าใช่นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ ซิกเนเจอร์ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าจะตอบโจทย์ของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ เรามาดูทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ผลิตภัณฑ์ ซิกเนเจอร์ เนี้ยนะครับ เทียบเท่าผลิตภัณฑ์เคาน์เตอร์แบรนด์ดังๆ ราคาหลายหมื่น นะครับ ราคาแพงๆเลยเนี่ยนะครับ แต่ว่าของ ซิกเนเจอร์ นั้นเราต้องการที่จะให้ทุกท่านนะครับ คืนความสวยและความอ่อนเยาว์นะครับ ให้กับทุกๆคน เพราะฉะนั้นราคาของ ซิกเนเจอร์ นั้นเราไม่ได้ตั้งแพงเลยนะครับ เป็นราคาที่ทุกคนสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าหากเป็นราคาต่ำเกินไป เราก็ไม่สามารถที่จะเอาของดีๆมาใส่ใน ซิกเนเจอร์ ได้นะครับ อันนั้นคือเหตุผลในข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่สองนั้นนะครับ เราใส่แบบเข้มข้นแบบจัดเต็ม ใส่แบบจัดหนักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เห็นนั้นสิ่งดีๆที่เราคัดสรรมานะครับ แล้วเรามาใส่แบบเต็มๆเลยเนี่ยนะครับ ย่อมจะแสดงผลลัพธ์ให้เห็นได้ในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็เป็นข้อที่สองที่เราต้องการที่จะทำให้ทุกๆท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซิกเนเจอร์ นั้นมีความประทับใจในผลิตภัณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราคัดแต่ของดีๆนะครับ แล้วก็เอาของดีๆนั้นใส่เยอะๆนะครับ เราไม่ได้ใส่ สองสาม หยดนะครับ เราใส่แบบจัดเต็มใส่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่สองข้อนี้นะครับ ท่านก็จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นภายในเวลาที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็อันที่สามนั้นแน่นอนครับ เราไม่ต้องการให้ท่านมีขั้นตอนหลายขั้นตอนที่ยุ่งยาก เราไม่ต้องการแบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็นหลายๆตัวเป็นเซตนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เพิ่มค่าใช้จ่ายของท่านโดยไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราเอาสิ่งดีๆนี่แหละครับ หลายๆตัวนะครับ มารวมกันอยู่ในกระปุกเดียวนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้ลดขั้นตอนได้ และทำให้ท่านใช้ง่าย ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็สามารถที่จะ เสร็จขั้นตอนในการใช้ได้ นี่ก็คือสิ่งที่เราคิดนะครับ เป็นแนวคิดของ ซิกเนเจอร์ ว่าอันที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องใช้ของที่ดีๆนะครับมาให้ท่าน แล้วก็คุณภาพเนี่ยระดับเคาน์เตอร์แบรนด์เลย โรงงานเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งเราเอามาผสมรวมกันอยู่ในกระปุกเดียวนะครับทำให้ได้ขั้นตอนที่ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับในการใช้และลดราคาต่างๆนะครับลงมาให้เป็นราคาที่เหมาะสมกับ ผู้บริโภคที่จะสามารถที่จะใช้ได้โดยที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็เห็นผลได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจสำคัญของผลิตภัณฑ์ ซิกเนเจอร์ นะครับ ถ้าหากท่านตอบว่าใช่ทั้งสามข้อนะครับ ลอง นะครับให้โอกาสกับ ซิกเนเจอร์ ดูนะครับ ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซิกเนเจอร์ ดูแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับ